สวัสดีค่ะดิฉันจะเกาะเขาไป
สวัสดีค่ะเหน่อเหน่อมาก
เรามาพูดถึงวันเดือดเดือดกันดีกว่าพี่
เดือดแดงเดือด
แดง
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอล
ไม่มีแมทไม่มีถ่ายทอด
ไม่มีแมตช์มีแต่กูล้วนๆเลย ฉันเกี่ยวกันอีกแล้ว
ฉันเลิกกับฉันใช่ไหมฉันเลิกกับฉันใช่ไหม คือชีวิต
แค่นี้ทนไม่ได้ใช่ไหมไม่รักใช่ไหม
ฉันมันไม่สวยเนี่ย
น้องอ้วนใช่ไหม
หิวข้าว ไก่ทอด ไอเต็ม มึงพากูไปกินหมูกระทะหน่อย คือไม่มีอะไรดีในช่วงเวลานี้ นี่คือสิ่งที่ฝรั่งเขาเรียกว่า พี เอ็ม เอส นะคะ หรือว่า Pre-menstrual syndrome หรืออาการวันแดงเดือดดราม่าวันแดงเดือดนี่แหละ
เออ อืม
ช่วงวันนั้นๆของเดือน
จริงๆมันจะเป็นช่วงก่อน
ใช่ใช่ใช่มันจะก่อนมา
สองสามวันก่อนที่จะมีประจำเดือน
ค่ะ
คือจริงๆแล้วพี่แทบไม่ต้องใช้แอปอะไรเลยนะ สามีพี่จะรู้ทันทีเลย พอ พี เอ็ม เอส มาสามีพี่จะรู้ว่าน้องจะมีเมนใช่ปะ
ชอบการที่สามีชี้หน้าแล้วถาม
ชี้แล้วน้องจะมีเมนใช่ปะโอเคโอเค
ไปกินอะไรกินอะไรกินอะไรอะไรเอาอะไรเอาอะไร
อ่ะอะไรอะไรอะไรลา
แล้ว
ไม่อ้วนนะ
นี่ก็จะ
ผู้ชาย
หน้าตอนนี้แต่งอะไรก็ไม่ติดเลยอะ คือต่อให้ใช้เครื่องสำอางที่แพงที่สุด
เออ
ครีมที่ดีที่สุด อะไรก็ตามไม่ได้มันเอาไม่อยู่แครี่ไม่ได้
ใช่ นี่ห้องแต่งตัวกว้างเท่านี้เสื้อผ้าเต็ม ไม่มีอะไรใส่เลยอ่ะ ไม่มีอ่ะ ใส่อะไรก็ไม่สวยอ่ะมันอ้วนอ่ะ
ฉันอ้วน เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการขยับของฮอร์โมนเลเวลของฮอร์โมนใน่ร่างกายผู้หญิงคือมันมันเอฟเฟกทุกอย่างตั้งแต่ผิวผม
ใช รอบเอว
รอบเอว
หน้าท้องต้นขา
โอ้ยทุกอย่างอะ อารมณ์เนี่ยตัว
ปีกแขน สิว รูขุมขน
เราเรียกว่าทั้งหมดเนี้ยมันเป็นการส่งเสริมกันให้ยิ่งรู้สึกแย่ในช่วงเวลานั้น่มากกว่าเดิมเพราะว่าเราทำอะไรปั๊บเราก็จะรู้สึกข้อแรกมันไม่สบายเนื้อสบายตัวอยู่แล้วแหละมันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกไม่โอเคแล้วก็อารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายหิวอีกอะไรอีก
ใช
hangry ไปอีก
Hangry
ไม่ใช่ hungry นะ hangry
Hangry Bird
คือหิวจนแบบ อย่างนี้ตลอดเวลา
เอาตัวเข้าใส่ตลอด
มันโหดเนาะ
ระเบิดใส่ทุกคน
เออจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะโอเคพูดถึงการเตรียมตัวอย่างแรกๆเลยอะส่วนตัวเราเองนะข้อแรกคือเราอะจะจดอาจจะใช้แอปก็ได้เดี๋ยวนี้ก็มีแอป
เรามีแอป
ที่จะ track ว่า
ใช่
ข้อแรกเลยคือมันเป็นเรื่องของสุขภาพว่าประจำเดือนคุณมาปกติไหม
แม่นนะ ใช่
มาในเวลาที่แบบอ่ะตามไซเคิลที่มันควรจะเป็นหรือเปล่า
ใช่โมเมใช้ของอะไร
เราใช้ชื่อ Clue C L U E Clue
โอ้เราใช้ iPeriod
เออก็มันก็จะมันก็จะเนี่ยพอวันไหนมาปุ๊บเราก็จะใส่เขาไว้ว่ามาวันนี้เป็นยังไงบ้างปวดท้องไหมปวดหัวไห่มปวดหลังไหม
เอออย่างเงี้ย ใช อารมณ์ดีน้ำหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์ดีอารมณ์เสีย ต้องเตรียมตัวให้ดีอ่ะพอเรารู้ปั๊บเนี่ยพอเรารู้
จ้ะ
cycle ของเราเองว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลามหันตภัยเราจะเตรียมตัวได้ข้อแรกก็คือมันจะไม่เกิดอาการแก
อ่ะ
เมนมาไม่มีผ้าอนามัยข้ออันนี้คือความชั่วที่สุดข้อแรกข้อที่สองก็คือเราจะรู้ได้ว่าก่อนหน้าช่วงที่มันจะมาให้คาดหวังได้เลยว่า
เอออันเนี้ยพังที่สุด มันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่ะ น้ำหนักจะขึ้นสิวจะมาเราจะต้องทำอะไรพิเศษไหมพี่นอนไม่หลับใช่ไหม
นอนไม่หลับ พี่นอนไม่หลับ พี่นอนไม่หลับกับท้องผูก
หนูปวดหลัง
อ่ะหนูพี่ก็ปวดเอว
ปวดหลังปวดหลังแบบปวดปวดมากแล้วก็หมอนวดก็นวดก็ไม่หายอะไรก็ไม่หายคือ
ปวดมาก อ๋อพี่จะเป็นไมเกรน
เออเนี่ยคือเราจะได้เตรียมตัวและเตรียมอุปกรณ์ยังชีพที่เหมาะสมเอาไว้รับมือสถานการณ์เพราะว่าอ่ะอย่างพี่เป็นไมเกรนถ้าเกิดพี่ออกไปทำงานแล้วพี่ไม่มียาไมเกรนเสร็จแน่
ใช่ พี่สุดใช่
หรือว่าถ้าอย่างเราเนี้ยเรารู้ตัวว่าโอเคเราจะแบบเราจะบวมขึ้นตอนนี้หรือเราจะสิวขึ้นเราก็ช่วงก่อนที่เราจะมีประจำเดือนปั๊บเราจะเปลี่ยนระบบการดูแลสกินแคร์เรานิดนึงหรือว่าดื่มน้ำให้เยอะขึ้นหรือทำอะไรก็ได้ที่
อืม
support ให้ช่วงเวลานั้นๆน่ะมันไม่แย่มากจนเกินไปถ้าเรารู้จักรับมือมันเราจะ
ใช่
hangry และบ้าคลั่งและ พี เอ็ม เอส น้อยลงเพราะอย่างน้อยเราแบบพอเราแบบไมเกรนคือกูก็แย่อยู่แล้วอยากจะไมเกรนเข้าไปอีก
ใช่ อ่าอ่าอ่า
อัดยาเข้าไปโอเค
ใช่
อรอด
แล้วก็ความโหยทั้งหลายเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเขาบอกเลยว่าถ้าแบบรู้เท่าทันตัวเองว่าเนี่ยโหยจากการมีประจำเดือนช่วงนั้นน่ะให้ทานถ้าใครทานเนื้อวัวนะ
ค่ะ
ให้ทานเนื้อวัวกับผักเขียวแล้วก็ข้าวกล้องเป็นหลักไว้เลยมันจะช่วยลดอาการโหยให้เราได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวมันเพราะจริงๆร่างกายมันเหมือนต้องการสารอาหารต่างๆไม่ว่าจะเหล็กผู้หญิงเราเนี่ยจริงๆแล้วหลายคนขาดธาตุเหล็กโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วคนที่ขาดธาตุเหล็กที่เกี่ยวกับเลือดแล้วเวลาช่วงมีประจำเดือนอะ
อ่า อ่า มันจะแบบ
เขาต้องกินแบบตับกินเนื้อกินผักเขียวอะไรเข้าไปเพื่อช่วยร่างกายในการที่จะแบบ
อืม
support เลือดอ่ะ
เออแต่เรื่องเรื่องกินตับเนี่ยแม่ก็บอกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเหมือนกันนะว่าเอ้ยช่วงเนี้ยช่วงใกล้จะมีประจำเดือนเนี้ยเราเราเป็นคนไม่ชอบกินตับหมูใดๆทั้งสิ้นแม่บอกต้องฝืนใจกินหน่อยเพราะว่ามันจะไปทดแทนในสิ่งที่ร่างกายเราจะเสียไป
ใช่ อ่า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  ใช่ แล้วมันจะช่วยเรื่องปวดตัวด้วยนะ
ใช่ไหมส่วนวิธีการอื่นๆหรืออาหารหรืออะไรต่างๆอื่นๆเราคิดว่าแต่ละคนมันก็แล้วแต่กันไปมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวว่าทำพี่ไม่มีวิธีบอกหนูเลยคะว่าทำยังไงหนูจะไม่ปวดท้องเมนไม่มีเพราะพี่ก็ปวดท้องเมน
ค่ะ
โอเคนะทีนี้อุปกรณ์ยังชีพจำเป็นต้องมีคือผ้าอนามัยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วจริงๆแล้วเราอะเคยอ่านเจอนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าจริงเท็จขนาดไหนอะไรเนี้ยอยากแชร์แล้วถ้าเกิดใครมีแบบมีความเข้าใจตรงเนี้ยมาเล่าให้เราฟังหน่อยได้ปะมันมีนางแบบคนนึงพี่รู้สึกเหมือนจะเป็นไม่แน่ใจว่าสวีเดนเยอรมันหรือแบบ
อืม เออ ใดๆต่างๆอ่ะแถวนั้น
อะไรต่างๆนางเป็นโรคที่เหมือนแบบใช้ผ้าอนามัยแบบสอดอะแล้วติดเชื้อ แล้วเหมือนแบบ สลบไปเลยเสร็จไปถึงโรงพยาบาลหาตรวจหา ทุกอย่างไม่เป็นไรเลยไม่หาอะไรไม่เจอแต่รู้ตัวอีกทีอะตื่นมาวันที่สามอะไม่รู้สึกถึงขาตัวเองแล้วอะขาแบบไม่มีความรู้สึกอะตอนนี้ตัดขาสองข้างแล้วนะคือเป็นนางแบบที่เป็นขาเหล็กลองไป search search ดูนะคะเขากลับมาทำงานแล้วแบบเป็นแบบเป็นเป็นเป็นตรงเนี้ยลงไปอะเป็นขาแบบขาเทียมแล้วเป็นเหล็กทั้งสองข้างแล้วอะขึ้นว่ามันคืออะไร
คือ ผ้าอนามัยแบบสอดอ่ะ
มันต้องสะอาดมากๆใช่ปะ
มันต้องเปลี่ยนบ่อยๆก่อนไม่ใช่ว่าใส่แล้วลืม
เออ ใช่
ไม่ได้
จริง
เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันอุณหภูมิพอเหมาะพอดีอุ่นๆและมันไม่ใช่อวัยวะของเรามันคือการก่อเชื้อโรคมันจะเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อรา
ก่อเชื้อมากเลยเนาะ อืม ไม่แล้วมันเป็นที่เขาบอกว่าส่วนนี้มันเป็นส่วนที่ดูดซึมทุกอย่างได้ง่ายมากที่สุดเพราะว่ามันอยู่ใกล้อวัยวะสืบพันธุ์ของเรามากที่สุด
ทุกอย่าง ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังมากๆเลยคือเราไม่ได้บอกเพราะว่าจะมา tie-in ผ้าอนามัยที่อยู่ด้านนอกนะไม่ใช่นะแต่อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังจริงๆ
ไม่ไม่อันนี้คือ ไม่ผ้าอนามัยแบบแบบสอดก็ใส่ได้มันใช้ได้มันปลอดภัยแต่ว่าต้องใช้ให้ถูกนั่นหมายถึงว่ามันต้องเปลี่ยนบ่อยๆเลยอะมันต้องเปลี่ยนบ่อยๆจริงๆเพราะฉะนั้นยิ่งเวลานอนอะไม่แนะนำ
ใส่ได้ อืม คือถ้าไม่ได้จำเป็นน่ะ
ไม่แนะนำให้ใส่เวลานอนเลยเพราะมันหลายชั่วโมง
จริงๆแล้วหมอส่วนใหญ่จะไม่แนะนำให้ใช้ผ้าอนามัยแบบสอดในระยะเวลาที่ไม่ได้จำเป็นจริงๆนะ
ใช่
คือเขาบอกว่าโอเคอันนี้คือแบบถ้าเกิดอะอย่างเป็นนักกีฬาต้องว่ายน้ำต้องหรือต้องทำกิจกรรมที่มันจำเป็นจริงๆอ่ะค่อยเลือก option นั้นเพราะว่าความสะอาดมันเป็นเรื่องสำคัญมากคือบางคนก็นะไม่ได้แบบละเอียดละอี้เรื่องความสะอาดเนี้ย
ใช่ อืม
แล้วมันคือมันเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะ
มันเข้าไปอยู่ในร่างกายเรามันมีไม่กี่อย่างหรอกที่ควรเข้าไปอยู่ในร่างกายเรา
แม่
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
เนี่ยคือต้องระวังมากจริงๆโอเคอย่างเราเองเราจะเป็นคนที่มีผ้าอนามัยหลายแบบมาก
ใช่ จริง
ในช่วงระยะเวลาที่จะมีรอบเดือนเนี่ยเราจะมีทั้งแบบแบบสั้นมีน้อยกำลังจะมา
แบบ วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สาม
อ่า วันที่สองของหนูจะเป็นวันที่สองแล้วก็ต้องพกหลายๆอันเพราะว่าต่ออะต่อให้เป็นใส่ด้านนอก
โอ้โห ภายนอกก็ต้องเปลี่ยน
ก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆอีฉันให้เวลาตัวเองเพียงสองชั่วโมงเท่านั้น
สองชั่วโมงแล้วอย่างหนึ่งพอสองชั่วโมงเปลี่ยนเราจะสบายตัวเพราะเราจะไม่รู้สึกอืมแจะลงนั่งแจะลุกขึ้นแจะลงนั่งแจะแกไม่ได้สองชั่วโมงเปลี่ยน
สองชั่วโมงสบายตัวสบายตัว สบายตัว สองชั่วโมงให้เวลาแค่สองชั่วโมงแล้วก็มีหลายๆแบบหรือถ้าเกิดใครเป็นคนที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะมีรอบเดือนเมื่อไหร่แผ่นอนามัยอ่ะหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า panty liner อ่ะอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ใส่ไว้ก็ดีในช่วงระยะเวลาที่รู้ตัวว่าใกล้และน่าจะเป็นไปได้
Panty liners ใส่ไว้ก่อน ใช่
มันจะได้ไม่ต้องมาเกิดอาการแกฉันลุกไม่ได้ทำไมอ่ะเมนฉันมาแล้วนี่เก้าอี้เขาสีครีมฉันคิดว่าน่าจะต้องมีดวงแล้วอย่างเงี้ย
สามวันก่อนหน้าที่จะมีประจำเดือนให้เลี่ยงกางเกงสีขาวหรือสีอ่อน
เ
ใส่กางเกงหลวมๆสีเข้มๆไว้ก่อนแล้วใส่ panty liner
จริงเป็นเรื่องจำเป็นมาก
อืม
นอกเหนือจากนั้นอุปกรณ์ที่เราพกก็คือเราเป็นคนพกทิชชู่อยู่แล้วกระดาษกระดาษแห้งเนี่ยมีอยู่แล้วกระดาษเปียกเข้าห้องน้ำนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าเป็นไปได้ก็พกไว้เถอะ
กระดาษเปียก เป็นกระดาษเปียกสำหรับใช้ในส่วนซ่อนเร้นด้วยได้ไหม
ใช่มันมีเดี๋ยวนี้ไงมันจะเป็นแบบไอ้กระดาษสำหรับยี่ห้ออะไรต่างๆของเขาเลยเออไม่
อืม ไม่ต้องมีน้ำหอมอะไรเนาะไม่เอา
ไม่เอาน้ำหอมนะไม่ไม่เอาทรงนั้นนะก็คือเหมือนแบบกระดาษเช็ดก้นเด็ก
โอ้ไม่ไม่เอา อ่าอ่าถูก
หรือว่าแบบกระดาษที่ทำมาเฉพาะสำหรับจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงโดยเฉพาะ
ค่ะไม่เอาแบบแอลกอฮอล์แรงสุดสำหรับเช็ดมือ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะดี ไม่เย็นบ้างหรือไง <laughs> บางทีก็เป็นห่วงว่าแบบอู้
พี่
<laughs> เย็นจุง
ตอนเนี้ยเย็นไม่กลัวกลัวยุ่ย
<laughs>
แอลกอฮอล์แรงไปจะยุ่ย
แนะนำอีกอย่างสำหรับสาวๆพี่พี่บอกให้หนูมีหนูมีห้ารุ่นอยู่ในกระเป๋าทั้งหมดแล้วเดินแล้วสะดุดแล้วทุกอย่างก็ออกมาเปิดเผยให้โลกรู้ว่ามีผ้าอนามัยห้าสี่ห้าแบบห้าขนาด
ลูกขา ลูกขากระเป๋ากระเป๋าต้องมีกระเป๋ากระเป๋าวันนั้นของเดือนเรามาจัดเรามา
กระเป๋าเก็บงานกระเป๋าเก็บงำ
จัดกระเป๋าวันนั้นของเดือนกันซึ่งเปลี่ยนทุกเดือนนะแกไม่ใช่ว่าแบบเปิดมาแล้วทิชชู่ระเหยแห้งไปหมดไม่เปลี่ยนทุกเดือนสองเดือนก็ยังดี
ใช่มาดูแลเขานิดนึง
มีซิปรูดนะลูกนะมีซิปรูดใส่ผ้าอนามัยเอาไว้ใส่กระดาษเปียก
เราควรจะต้องมีกระเป๋าหนึ่งใบที่เป็นเหมือนแบบเล็กๆอะค่ะเพราะแน่นอนในอุปกรณ์ยังชีพแบบเร่งด่วนเนี่ยมีอย่างละอันก็พอใช่ไหมคะ
รวมทั้งยาแก้ปวดด้วย
เออยาแก้ปวดอะไรอย่างเงี้ย
ที่ที่ใช้ได้กับเราอะเราต้องรู้
เธอเป็นโรคอะไรในช่วงนั้นเธอเตรียมยานั้นเอาไว้เลย
ถ้าใส่ผ้าอนามัยยาวสี่สิบสองเซนอย่ามาใส่กางเกงยีนเอวต่ำให้เห็นแล้วข้างหลังแฟบนะ
อ๋อ อีเปรต
เลยกางเกงในและกางเกงยีนขึ้นมา
เคยเห็นอยู่ ไม่ใช่ไม่เคยเห็นนะ
แปะอยู่ที่ตูดน้อง
น้องคะพี่แนะนำอีกอย่างในกระเป๋านั้นน่ะมีกางเกงในเผื่อไว้อีกตัวหนึ่ง่
ใช
สมมุตินะสมมุติว่าน้องมาในชุดชั้นในเฟกฟี่นี่หรอมะ
อ่าอ่า
ออกจากบ้านด้วยชุดชั้นในเซ็กซี่อุ้ยตายดวงแดงดวงจะแดงขึ้นมาวันนี้กางเกงในเฟกฟี่บางทีผ้าอนามัยเข้าไปอยู่ไม่ได้นะ
นี่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ที่ไม่พอให้แปะอะไรเลย
ต้องต้อง
ตอง
no
ไม่ได้
ต้อง
มันต้องเป็นเกงในป้าเว้ย
เออ
มันต้องเป็นบรีฟเต็มตัวชนิดแบบรัดหน้าท้องด้วยจะยิ่งดีเชื่อพี่
ใช่
เพราะว่านางจะเก็บงำทุกอย่างได้ดีมากแล้วทำให้ไม่เกิดรอยผ้าอนามัยที่ด้านหลัง
ถูก อืม
นะคะอันนี้คือเป็นวิธีการที่เราจะหรือบางทีก็อย่างที่บอกอ่ะเกิดมันเลอะไปแล้วเงี้ยจะมาแปะทับเกงในที่เลอะแล้วก็แจะอยู่ดีปะวะ
แจ้
เออเพราะฉะนั้นมันก็เปลี่ยนเกงในคุณคนนี้ก็ซิปล็อก กลับบ้านอย่างเงี้ยมันจะ work ในนั้นมีถุงซิปล็อกด้วยอีกอันนึง พี่ว่า
ดี
คือน้องอ่ะไปรบได้เลยเว้ยเชื่อพี่น้องมีแค่นี้น้องออกศึกได้ทุกศึกชนะ
จริง คือเขาแนะนำอ่ะอีกอย่างเขาแนะนำว่าควรเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกสี่ชั่วโมงแต่พี่ว่าสามคือสุดแล้วอะสามคือสุดแต่
สอง สองสาม
แล้วยิ่งเปลี่ยนบ่อยมันยิ่งสะอาด
คือ
ลมหายใจสดชื่น
คือน้องไม่ต้องรอให้มันเต็มเข้าใจใช่ปะพี่เข้าใจว่าประหยัดนิดนึงมาผ้าอนามัยก็แพงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาความสะอาดและสุขภาพเป็นหลักก่อน
พูดถึงเรื่องการห่อการเก็บ
อ่า เกลียดมากการแผ่ให้โลกรู้
ทำไมถึงไม่มีใครควรเห็น
แดงเดือดของเรา
ซากของเรา
ไม่ควร
เออหรือแบบ
ในถังขยะ
เลอะตามขอบส้วมอ่ะ
โอ้ยอีเปรตที่บ้านไม่เคยสอนให้อ้าย
หรือหยด หรือไม่ชักโครกก่อนออกจากห้องน้ำชักโครกอ่ะหันไปมองว่ามันลงไปหมดทุกอย่างมันมีจุดด่างดวงมีอะไรที่ควรจะแบบกดมันลงไปในถังขยะ เช็คเฮ้ย
แต่เดี๋ยว อย่าทิ้งผ้าอนามัยลงไปในส้วม
เออ
อันนี้ยังต้องเตือนอีกเหรอ
นี่แกพูดเหมือนป้ายหน้าห้องน้ำเลยอะ
จริงๆพี่ ป้ายแบงก์ก็มีแต่เราก็ยังเห็นอยู่อะที่แบบเอาส้วมตัน
กรุณาอย่าทิ้งผ้าอนามัยลงไปในโถส้วม
เอาจริงๆแล้วน้องไอ้กระดาษที่เราแนะนำให้น้องใช้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ควรเอาลงไปในส้วมเช่นกันโอเคปะกระดาษเปียกนี่เป็นสิ่งที่ลงชักโครกไม่ได้เข้าใจใช่ปะคือห้ามแต่ทีนี้วิธีการที่จะทิ้งเดี๋ยวนี้เนี่ยตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเนี่ยเขาจะมีถังเฉพาะสำหรับผ้าอนามัยที่เป็นถังที่ไม่มีใครเห็นด้านในคือมันจะเป็นการเหยียบปุ๊บมันจะเป็นช่องน้องก็
อืม
กรุณาอย่าแผ่ลงไปในช่องแล้วแปะอยู่ตรงช่อง
มันแปะค้างอ่ะคือแปะลงพอแปะเราแปะว่าอย่างน้อยเอาทิชชู่ห่อสักหนึ่งรอบได้ป่ะ
ลำไยมาก นี่ฉัน ฉันยังต้องสอนให้คนห่อผ้าอนามัยอีกเหรอวะ
แกผ้าผ้าอนามัยอ่ะเอาทิชชู่ห่อสักรอบนึง
ไม่หรือพอเปลี่ยนอะไอ้ที่ห่ออันอันใหม่ที่เปลี่ยนไปแล้วอะ
ไอ้ที่ห่ออ่ะ แผ่นพลาสติกอ่ะแผ่นเออแล้วก็ใส่ลงไป
พันเขารอบนึง ไม่ให้เขากาวเหนียวแปะทุกอย่างในโลกนี้เข้าใจใช่ปะ
ใส่ลงไปแล้วงัดมันขึ้นมาดูอีกทีว่ามันลงไปหรือยังงัดอีช่องนั้นขึ้นมาอีกทีว่ามันว่างเปล่าถูกไหม
เช็คเช็คเช็ค เช็คก่อน เออหรือถ้าไม่มีเนี่ยยิ่งไม่มีไอ้เครื่องนั้นเนี่ยยิ่งต้องเก็บให้ดีๆคิดใจเขาใจเราว่าเราไม่อยากเดินเข้าไปเจอผ้าอนามัยใช้แล้วของคนอื่นฉันใดก็ไม่มีใครอยากเดินเข้าไปเจอผ้าอนามัยใช้แล้วของเราฉันนั้นเหรอวะเราต้องสอนกันใช่ปะวะ
เฮ้ย ต้องพูดแหละใช่ปะ
หรือเดี๋ยวนี้อ่ะโอเคโรงแรมอันไฮโซโกเกตต่างๆเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า sanitary bag
แค่
นะคะนั่นก็คือถุงที่แขวนไว้ถุงนั้นไม่ได้แขวนไว้เล่นๆให้ดูต่างหน้าให้เอามาแล้วใส่ผ้าอนามัยลงไปแล้วทิ้งเออไม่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 
ไม่ใช่ถุงอ้วกไม่ใช่ว่าคว้าไว้เออคืนนี้กูจะไปเที่ยวเป็นถุงอ้วกอะไรเงี้ยไม่เอา
เออเออ ก็ประยุกต์ใช้ได้แต่ว่าหลักๆจริงๆแล้วนั้นเกิดมาเพื่อทิ้งผ้าอนามัย
เออนางทำมาเพื่อสิ่งนี้มัดปากถุงให้เรียบร้อยเพราะมัน
เออมันปากถุงต้องสอนด้วยอีก
แก
โอ้ยเปรตเอ้ย
แฮชแท็กเลือดมันคาว
โอ้ย
เอาพูดจริงๆกลิ่นนะมันแบบโอ้โหบางคนเข้าไปแม่งเหมือนสนามรบเลยอะเข้าห้องน้ำต่อมึงตายกันกี่ศพเนี่ยหืมคาวเลือดแบบแก
จริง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 
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจริง
สเปรย์มะสเปรย์ดับกลิ่นอันเล็กๆอะ
ๆสเปร ย์สเปรย์ก็ได
เข้าเสร็จฉีดนิดนึงสงสารคนต่อไป
้ เออ
เนี่ยมีคลาส
โอเคอะอย่างกลางคืนอะหลายคนก็มีปัญหาเรื่อง
มีปัญหา
เรื่องกลางคืนการจะนอนเนี่ยมันถ้าเกิดสมมุติไปพักเดี๋ยวนี้ได้ได้ทราบมาเพิ่งได้ทราบจากทีมงานนี่แหละว่าถ้าเกิดไปโรงแรมแล้วแบบเราไปทำเลอะผ้าปูที่นอนเขาว่าพี่
เขาชาร์จตัง
บางโรงแรมชาร์จนะ เพราะว่าแบบเราไปทำให้เขาต้องซักล้างในแบบที่เกินเกินเลยกว่าความธรรมดาของเขาอ่ะเขาคิดตังค์นะเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องต้องเตรียมตัวนะพี่ว่ายิ่งถ้าจะเดินทางหรือไม่เดินทางก็ตามการอยู่บ้านอ่ะ
อืม ไม่ต้องเดินทาง
คิดดูการซักผ้าปูที่นอนแล้วตากแล้วรอแห้งมันเหนื่อยมากเลยนะ
จริง
มันทรมานนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีผลกับสุขภาพร่างกาย
จริง
คือถ้าสมมติเรากังวลใช่ปะมันทำให้การนอนของเราไม่มีคุณภาพเว้ยซึ่ง
อืม
มันทำให้เราไม่มีแรงที่จะออกไปทำงานต่อๆไป มันก็จะยิ่งฟีบสภาพร่างกายเรามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนี่มันแย่อยู่แล้ว
มันก็ฟีบอยู่แล้ว
แล้วยิ่งหงุดหงิดเข้าไปอีกนอนไม่พอนี่หงุดหงิดเข้าไปอีกนึกออกปะ
อืม คือหลายคนอะถึงขั้นสร้างป้อมปราการให้ตัวเองอะเอาหมอนมาครอบรอบๆอะจะไม่ดิ้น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 สิงสิง
แก ไม่ต้องดิ้นหรอกแกไอ
มันก็ไม่เกลียด
ฮัดชิว
ดิฉันขอโทษคุณผู้ชายที่นั่งดูอยู่ข้างๆด้วยนะคะแต่คุณ
คุณผู้ชายต้องทำความเข้าใจ
คุณควรจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงได้เป็นมนุษย์บ้าแบบนั้นเพราะว่านี่คือสิ่งที่เราต้องเจอทุกเดือน
จามก็หงุดหงิดอ่ะเว้ย
โอ้
ไม่
ย
เออจังหวะลุกยืนมันทุกจังหวะ
เออ
ของการขยับตัวจริงๆอ่ะ
อ่ะทีนี้นะคะการเลือกผ้าอนามัยให้เหมาะสมอย่างที่บอกเมื่อกี้เราบอกไปแล้วเนอะอาจจะมีแบบสั้นที่อยู่ในวันที่เพิ่งมาหรือวันที่ใกล้จะหมดแล้วใช้หรือแผ่นที่ยาวหน่อยในวันที่เรารู้สึกว่าเราต้องขยับตัวเยอะทำอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันมีนวัตกรรมที่เด็ดดวงขึ้นไปอีกหนึ่งอย่าง
อ่า วิวัฒนาการของผ้าอนามัย
คืออันนี้จริงๆเราเห็นที่ญี่ปุ่นมาสักพักหนึ่งแล้วและเราก็เคยซื้อกลับมาจากญี่ปุ่นด้วยอ่ะวันนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนโดยโซฟีเย้ผ้าอนามัยแบบกางเกงแก
แกฉันชอบมากเลยรู้ป่ะสมัยก่อนตอนที่แบบสมัยเราเด็กๆกับพี่ต้องเอาสองแผ่นมาต่อกัน
เฮ้ย ใช่เพราะเราจริง
จริงเวลานอนเวลานอนต้องเอาสองแผ่นมาต่อกัน
คือแผ่นข้างหน้าเป็นแผ่นธรรมดาได้แผ่นข้างหลังต้องมีปีกเพราะว่ามันจะได้แผ่ออกมาเพราะเมื่อก่อนของเราอ่ะมันไม่มีรุ่นสี่สิบเซนสามสามสิบห้า
ใช่ ไม่อืม ไม่มีสามสิบยังไม่มีเลย
เออ สามสิบห้ายังหาไม่ได้เลยเพราะ
แล้วก็ค่อยๆยาวมาเรื่อยๆเราก็โอเคแต่ตอนเนี้ยพอมาเป็นกลาง
จริง จนของเขาเนี่ยก่อนก่อนหน้าอันเนี้ยคือยาวสุดของเขาเนี่ยได้ข่าวว่ายาวอันดับหนึ่งแล้วคือสี่สิบสอง่
สี่ใช่ ใช
นะคะซึ่งเราใช้อยู่แต่พอเราได้ยินคำว่าผ้าอนามัยแบบกางเกงเราแบบแกจะช่วยให้ชีวิตฉันดีขึ้นอุ้ยซึ่งเขาเป็นเจ้าแรกในประเทศเราเลยนะพี่ที่มีกางเกงแบบนี้ให้เราได้ใช้กันนะ
ฉันไม่คืนนะ ดีใจอะค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้าใจน้องค่ะเอาเขาบอกว่าป้องกันการซึมเปื้อนได้สามร้อยหกสิบองศาสามร้อยหกสิบองศาคือมันจะดีมากน้องจะแบบอันนี้อันนี้คือหน้าตาของเขา
ขอดูอันหนึ่ง
อ่ะเราคิดว่าเราคงไม่ต้องแกะผ้าอนามัยออกมาให้ดูกันหรอกเนาะเขินเนาะเอาเป็นว่าคือเนี้ยค่ะมันจะสวมเข้าไปเป็นกางเกงเลยแล้วก็คือช่วยซึมซับทั้งสิ่งเลยน้องจะบิดนอนดิ้นนอนคว่ำนอนหงายอะไรน้องอยู่ได้หรือเขาบอกว่าสมมุติว่าไม่ใช่แค่เวลากลางคืนคุณเป็นคนที่ต้องทำกิจกรรมโลดโผนโจนทะยานหรือว่าแบบมาเยอะมากจริงๆจนผ้าอนามัยแบบปกติอ่ะมันเอาไม่อยู่ซึ่งอันนี้ดิฉันก็มีเพื่อนที่เป็นเช่นนี้เหมือนกัน
อืม จริง จริง
เวลามีรอบเดือนมันจะมีมากผิดปกติอย่างเงี้ยแทนที่จะต้องมานั่งแบบแกมันเลอะขอบหรือเปล่าแกมันเลอะซึมกางเกงเปล่า ใส่เกงในไปเลย
ใช่ ไม่ต้องมันมันได้หมดเลยจริงๆอ่ะหรือพี่พูดจริงๆ พี่กำลังจะต้องไปแคมปิ้งกับสามี
อ่า
ซึ่งผู้หญิงวัยพี่จริงๆต้องการไฟฟ้าและน้ำอุ่นอะนึกออกปะ
อ๋อจริง
ซึ่งไปแคมปิ้งไม่มีไฟฟ้าและน้ำอุ่น แล้วเป็นอะไรไม่รู้เราจะชอบมีประจำเดือนช่วงที่ชีวิตเราต้องผาดโผนเว้ย
จริง
ฉันจะเอาไป
ฉันจะเอาไปชอบคำว่าฉันจะเอาไปคือจริงๆแล้วเนี่ย
นะ
ทีมงานเราลองแล้ว
ทีมงานเราลองแล้ว
นางทีมงานเราลองแล้วนางบอกว่ามันใส่แล้วมันจะกระชับมากคือมันเป็นความจำเป็นเหมือนกันบางทีอ่ะถ้าเกิดชุดชั้นในที่เราใส่เนี่ยมันไม่กระชับพอดีอ่ะมันจะไม่สามารถที่จะรองรับผ้าอนามัยได้แล้วมันก็จะเคลื่อนที่พอเคลื่อนที่ปั๊บก็จะเกิดการซึมเลอะเหมือนเดิมนั่นแหละก็จะกลับเข้าสู่วงจรอุบาทของเราเหมือนเดิมเรา
กระชับมาก อืม ใช่ ซึ่งเวลาที่มีมีประจำเดือนกระชับดีกว่า
ซึ่งในนี้ค่ะก็จะมีสองชิ้นก็แปลว่าอ่ะถ้าเกิดต้องไปค้างอ้างแรมที่อื่นอย่างนี้ใช่ไหมสองคืนเนี้ยก็สบายๆเลยหนึ่งแพ็ครอดแน่
ใช่ คือจริงๆนะบางทีอะเวลาเรานอนแล้วมันเลอะไม่รู้ตัวเลอะผ้าปูที่นอนไม่เท่าไหร่เลอะไปถึงฟูกอะ
การซักฟูกนี่ไม่มีอยู่จริงนะต้องเรียกเขามาทำทำเองไม่ได้
ไม่ได้อะ แต่เราก็อายเขาเพราะอะไรที่มันต้องเกี่ยวกับประจำเดือนแล้วคนอื่นต้องมาทำมันอาย
สวัสดีคุณพี่ผู้ชายบริษัทคลีนนิ่งค่ะ
ขอโทษจริงๆค่ะ
พอดีมีดวงอยู่ตรงนี้ค่ะขอโทษนะคะดวงถ้าจะ ถ้าจริงๆค่ะช่วงนี้
ดวงจะถึงฆาตแล้วล่ะช่วงนี้นะคะ
เออ ทีนี้นะคะที่จะต้องดูอีกหนึ่งอย่างก็คือไซส์ค่ะ
ค่ะ มี M กับ
นี่
L
ง่ายๆเลย M จะเป็นสีแดงนะคะแล้วก็ L ก็จะเป็นเนี่ยสีฟ้าแบบนี้เขาบอกว่า
อันนี้ M M คือ L ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม นิ้ว สะโพกก็คือ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด นิ้ว
อ่าส่วนไซส์ L นะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า นิ้วสำหรับ L แล้วก็สะโพกเนี่ยสามสิบสี่ถึงสี่สิบ
สะโพก
ก็ลองแบบลองวัดตัวเองดูคือมันเราว่าถ้าอยู่กึ่งๆเนี้ยก็อาจจะได้ทั้งสองอะเนาะคือแล้วแต่ว่า
อืมอืม
วันนี้เบอร์ไหนไม่หมด
แล้วแต่ว่ามันเหลือมันเหลือมันเหลือไซส์ไหนเพราะมันหมดนะแกถ้าเจอให้ซื้อก่อนเลยเก็บไว้ก่อน
อันไหน มันหมดบ่อยมาก จริงๆเก็บไว้ก่อนนะคะ
ไม่งั้นแบบว่า
ญี่ปุ่นขายดีมากจริงอะ
ใช่
เราดีใจที่บ้านเรามีขายแล้วอ่ะตอนนี้ก็หาง่ายมากนะคะเซเว่นก็มีเนอะไปเซเว่นก็ได้หรือว่าจะซื้อออนไลน์นะคะ
มาก เซเว่นออนไลน์ก็ได้เก็บไว้เลย
Lazada Lazada Konvy ได้หมด
ซื้อเก็บไว้นิดนึง
เป็นความจำเป็นนะอยู่
เนาะ มันเพราะว่าพูดจริงๆนะบางทีผู้หญิงเราอ่ะมันคือความกังวลใจจริงๆเลยอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เราคิดแต่เรื่องกังวลใจนะแต่มันเกี่ยวเรื่องความสะอาดสุขอนามัยของเราด้วยนะคะ
อืม ใช่ นะก็
นะ
ลองไปดูแล้วก็พยายามเตรียมตัวเองให้พร้อมที่สุดเพราะว่าเราไม่ควรจะต้องถูกประจำเดือนทำให้คุณภาพในการใช้ชีวิตลดลง
ใช่หรือแววตากังวล
หรือดุร้ายเกรี้ยวกราดมากกว่าที่เป็นอยู่คือปกติก็เกรี้ยวกราดมากอยู่แล้ว
อืม ใช่ หรือนอนไม่พอหรือกังวลขอให้เลือกเน่
ลองดูนะ
กลางคืนขอให้ใช้
ฉันจะบอกเธอว่าชีวิตเธอจะง่ายขึ้น
จริง
ฉันเอากลับบ้านนะก็ไปติดตามกันนะคะแล้วก็สนับสนุนผู้สนับสนุนของเราอีกทีด้วยนะยูเราจะได้มีรายการอยู่กันอย่างนี้นานๆนะ
ค่ะ ค่ะ
จ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะสตรีมีคลาสแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามหรืออยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรกันเนี่ยคือเรื่องแบบการดีลกับช่วงเวลาวันนั้นของเดือนก็ทำได้นะหนูมีวิธีนี้พี่รับรองไม่ปวดตัวรับรองไม่ปวดหลังอะไรเงี้ยลองมาคุยคุยกันดูเผื่อสองพี่จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
จริง อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไซส์อะไรดีอะช่วงนี้อวบ L แล้วกัน